ผมจะถ่ายเทสให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่าไม่มีเสากับแท่นนะครับผมใช้เสา พี วี ซี นะครับมายึดให้ลูกค้าดูนะครับ และแท่นเนี่ยผมเอาปากกามาจับเสานะครับ อ่ะผมเอาชิ้นงานวางตรงนี้นะครับ วางบนแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ แล้วก็ส่องให้ลูกค้าดูแต่ว่าผมจะเอาตาส่องนะครับ แล้วมาถ่ายทอดให้ลูกค้าดูก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับมาส่องตรงตานี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยลูกค้าจะเห็นว่า ตัวอักษรที่ผมส่องได้นะครับ แทนตาคนเนี่ยนะครับ มือผมไม่นิ่งนะครับ ข้างนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมาข้างนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าจะเห็น มือมันไม่นิ่งจริงๆครับ นี่นะครับนี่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  เพราะตรงนี้มันเล็กนะครับเนี่ย นี่ครับ ถ้าถ้าเอาโทรศัพท์ตรงนี้นะครับมาส่องดู ตัวอักษรตรงนี้นะครับมันก็ เล็กนะครับ แต่ว่ากล้องตัวเนี้ย มันสูงสุดได้สามสิบเท่านะครับ นี่นะมันเล็งไม่ได้นี่นะฮะ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ ถ้าตาเรามองนะครับ อืม เช่นเลน มองมัน นี่ครับ ได้สิบเท่าถึงสามสิบเท่านะครับสิบเท่านี่คือยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้สิบเท่านะครับและตรงนี้มันคูณสามหรือคูณหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ สามคูณสิบก็เป็นสามสิบ สามสิบเท่านะครับถ้าเราบิดตรงนี้มาคูณหนึ่งนะครับมันก็เป็นสิบเท่านะครับ นี่นะครับผมถ่ายให้เดี๋ยวมองตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะปรับโฟกัสขึ้นลงได้นะครับ แต่ผมไม่มีเสาตรงนี้ให้ กับฐานให้แค่นั้นเองนะครับ ถ่ายเทสให้ลูกค้าดูตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับระยะห่างก็อยู่ประมาณราวๆนี้นะครับ ประมาณสี่นิ้วห้านิ้ว ต้องมีไฟช่วยก็จะชัดขึ้นนะครับขอบคุณครับ